เปิดประวัติหลวงปู่ศิลา เกจิดังภาคอีสาน ลูกศิษย์เล่าปาฏิหาริย์ มีญาณหยั่งรู้อุบัติเหตุ จากกรณีพระมหาศิลาสิริจันโท หรือหลวงปู่ศิลา กำลังเดินทางมาจากกาฬสินธุ์ ไปงานเจริญพระพุทธมนต์ ที่วัดพระธาตุหมื่นหิน บ้านทุ่งกระเดา อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ จู่ๆได้มีรถกระบะเสียหลัก ขับข้ามเลนมาเกือบพุ่งชนรถของหลวงปู่ แต่ด้วยเหตุใดก็ไม่ทราบได้ รถกระบะคันดังกล่าว หยุดได้ก่อนที่จะถึงรถหลวงปู่เพียงแค่นิดเดียว ทำให้คนขับ หากรถหลบได้ทัน ซึ่งคนขับรถ และลูกศิษย์ต่างก็เชื่อว่า เป็นเพราะบารมีหลวงปู่ศิลา และแน่นอนว่า หลังจากมีการโพสต์คลิปดัง ก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ และมีการแชร์เป็นจำนวนมาก ล่าสุดผู้สื่อข่าว ได้ลงพื้นที่วัดหมื่นหิน บ้านทุ่งกระเดา อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งไม่พบหลวงปู่ศิลา เนื่องจากเดินทางกลับสวนสงแกแปะ วัดโพสีสะอาด ตำบลเชียงเครือ อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ ที่จำพรรษาแล้ว จึงได้สอบถามนายจารุวัฒน์ ภูมิเขียน อายุ สามสิบห้า ปี คนขับรถของหลวงปู่ศิลา โดยนายจารุวัฒน์กล่าวว่า ขณะเกิดอุบัติเหตุ ตนเองได้ขับรถเบนซ์ ทะเบียน หกกไก่ทอฐาน เก้าห้าเจ็ดหนึ่ง กรุงเทพมหานคร พาหลวงปู่เดินทางออกจากจังหวัดกาฬสินธุ์ ได้ประมาณ สามสิบ นาที วิ่งถนนสายกาฬสินธุ์มุกดาหาร พอมาถึงจุดเกิดเหตุ เวลาประมาณ สิบนาฬิกาสามสิบนาที ช่วงบริเวณภูเขาทอง อำเภอโพชัย จังหวัดร้อยเอ็ด ตนเองก็ได้คุยกับหลวงปู่ว่า บ้านภูเขาทองอยู่เขตอำเภอไหน หลังจากคุยกันเสร็จ ก็มีรถกระบะเสียหลัก ข้ามเลนมาตัดหน้ารถของหลวงปู่ศิลา ตอนนั้นตนเองรู้สึกตกใจ แต่หลวงปู่ก็บอกว่าให้ขับรถรีบๆ โดยพูดเป็นภาษาอีสานว่าเฝ้าเฝ้า แล้วตนก็ได้เหยียบคันเร่งเพิ่มความเร็ว จนพ้นจากรถกระบะคันดังกล่าว ก่อนที่หลวงปู่จะถามด้วยความเป็นห่วงว่า มีใครเป็นอะไรไหม แล้วในความโชคร้าย ก็มีความโชคดี คือรถนำขบวนหลวงปู่ เป็นรถกู้ภัย ของมูลนิธิหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทฮกเต็งเสียงตึง อำเภอเขาวง หลังเกิดเหตุ รถกู้ภัยจึงได้กลับรถ เพื่อมาช่วยเหลือรถกระบะคันดังกล่าวที่ประสบอุบัติเหตุ และโชคดี ที่คนขับรถกระบะคันดังกล่าว ได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย แต่สภาพรถกระบะพังเสียหายทั้งคัน หลังจากที่เจ้าหน้าที่กู้ภัย ได้ทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้ว ก็ได้นำส่งโรงพยาบาล จากนั้นตนเองก็ได้พาหลวงปู่เดินทางมางานเจริญพระพุทธมนต์ต่อไป นายจารุวัฒน์ยังกล่าวอีกว่า ก่อนที่จะเกิดเหตุประมาณหนึ่งสัปดาห์ หลวงปู่ได้กำชับ ให้นำรถคันที่หลวงปู่ใช้เป็นพาหนะไปเช็คช่วงล่าง โดยเปลี่ยนโช้คทั้งหมด เพิ่งจะเสร็จเรียบร้อยเมื่อวาน และรถก็ยังไม่ได้มีการทดสอบ หลังจากที่ซ่อมเสร็จ ก็นำมาใช้งานวันนี้เป็นวันแรก พาหลวงปู่มาเจริญพระพุทธมนต์ ที่วัดพระธาตุหมื่นหิน บ้านทุ่งกระเดา อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ แล้วก็เจอกับเหตุการณ์ดังกล่าว สำหรับตนเองนั้น เชื่อว่าเป็นเพราะบารมีของหลวงปู่ จึงสามารถผ่านเหตุการณ์นี้มาได้ เชื่อว่าเป็นปาฏิหาริย์ เพราะในรถนั้น มีพระหลวงปู่ตั้งอยู่หน้ารถ ที่เพิ่งนำมาวางไว้เมื่อเช้า และตนเองก็แขวนพระของหลวงปู่ติดตัวตลอดเวลาด้วย สำหรับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท แห่งสวนสงฆ์แกแปะ วัดโพสีสะอาด ตำบลเชียงเครือ อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ มีนามเดิมชื่อศิลา นินจันทร์ เกิดเมื่อ สิบสี่ ตุลาคม พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด เป็นพระเกจิเรืองวิทยาคมอีกรูป แห่งภาคอีสาน มีวัดปฏิบัติดี สมถะ เรียบง่าย เสมอต้นเสมอปลาย ได้รับความเลื่อมใสศรัทธา ปัจจุบันสิริอายุ เจ็ดสิบหก ปี พรรษา ห้าสิบห้า บัญชาเป็นสามเณร เมื่อครั้งอายุ สิบห้า ปี ณ วัดธาตุประทับ และอุปสมบทสังกัดมหานิกาย เมื่อพศสองพันห้าร้อยเก้า ณ วัดบุรพาภิราม จังหวัดร้อยเอ็ด โดยพระวิสุทธิเมธี เจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดในสมัยนั้น หลวงปู่พระมหาศิลา ศึกษาพระปริยัติอย่างมุ่งมั่น จนสอบได้นักธรรมชั้นเอก และปริญญาธรรมหกประโยครับพัดปริญญากับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรอเก้า เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้า ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม และได้รับหน้าที่เป็นพระอาจารย์สอนที่โรงเรียนวัดนิคมคณาราม จังหวัดร้อยเอ็ด และรับหน้าที่เป็นพระที่สวดปาติโมกข์ในการลงอุโบสถของคณะสงฆ์ตลอดมา เมื่อแตกฉานด้านปริยัติแล้ว หลวงปู่พระมหาศิลา ได้จาริกแสวงบุญ ปลีกวิเวกไปหลายจังหวัด เช่นจังหวัดอุดรธานี จังหวัดหนองคาย จังหวัดชัยภูมิ ได้เดินธุดงค์ป่า ณ ภูเขา อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย สู่ภูเขาควาย สปป.ลาว ในปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยสิบเจ็ด ได้เดินทางไปกับหลวงพ่อบ้านชาติ วัดบ้านชาติ จังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งขณะนี้ท่านมรณภาพแล้ว ได้พบกับครูบาอาจารย์มากมาย เช่นหลวงปู่ทองมาถาวโร หลวงปู่มหาบุญมีสิรินทโร หลวงปู่ลี กุศลทโร และเป็นสหธรรมิกกับครูอาจารย์หลายรูป เช่นหลวงพ่อสมาน ธรรมรคิโต หลวงปู่หนู อินทวันโน หลวงปู่สมศิษย์ ลักขิสีโร หลวงปู่ล้อม ศีลสังวโร เป็นต้น หลวงปู่พระมหาศิลาได้ร่ำเรียนวิปัสสนา และเรียนอักขระธรรมลาว และอ่านหนังสือจากใบลานอีสานได้อย่างแตกฉาน และได้ศึกษาคัมภีร์ใบลานสายสมเด็จลุนจากสปป.ลาว หลายฉบับ ศึกษาจนแตกฉานตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นต้นมา หลวงปู่พระมหาศิลาได้ปลีกวิเวกหลายที่ ไม่ว่าจะเป็นป่าช้าร้างหลายแห่ง จนหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดโพธิ์ศรีสะอาด ซึ่งเคารพนับถือท่านมาก ได้กราบนิมนต์ท่านมาจำพรรษาที่วัด โดยหลวงปู่ประสงค์จะปลีกวิเวก ณ สวนสงฆ์บ้านแกแปะ เหล่าศิษยานุศิษย์จึงร่วมกันสร้างกุฏิถวาย หลวงปู่ได้จำพรรษาตลอดมา พระธรรมรัตดิโรก เจ้าอาวาสวัดสุทัศน์เทพวราราม ได้มีความเลื่อมใสในองค์หลวงปู่ ได้นิมนต์ท่านขึ้นไปร่วมงานพุทธาภิเษก พระกิ่งวัดสุทัศน์ และหลายๆวัดในภาคอีสาน จะกราบอาราธนาหลวงปู่ไปร่วมแทบทุกงาน เนื่องจากเหล่าศิษยานุศิษย์ได้ประจักษ์แก่สายตา เรื่องพุทธาคม วัดปฏิบัติ ความเมตตา ความสันโดษ และเรื่องญาณหยั่งรู้ ที่ท่านสามารถรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าได้อย่างน่าอัศจรรย์ เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ